ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ
สวัสดีครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลิปรถสั้นๆเนาะแต่วันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำแนะนำว่ะแนะนำแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะว่าเออฉันคือใครอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะ สวัสดีค่ะเซลล์ฝนค่ะรถบ้านเฮงเฮงเฮงสองค่ะ เป็นเซลล์นะคะ หรือที่ปรึกษาการขายอยู่ที่เต็นท์รถบ้านเฮงเฮงเฮงสองค่ะ เต็นท์รถตั้งอยู่ที่ไหนถนนกัลปพฤกษ์บางแคกรุงเทพค่ะ
ที่เต็นท์รถบ้านเฮงเฮงสองเนี่ย มีรถอะไรบ้าง
ค่ะที่เต็นท์รถบ้านเฮงเฮงสองเนาะก็มีรถมากกว่าจะบอกว่ามากกว่าหนึ่งร้อยคันก็น่าจะประมาณนั้นนะไม่ว่าจะเป็นพรีเมียมเอ่อเอ่ออีโก้คาร์หรือว่ารถกระบะนะฝนไล่ง่ายๆนะก็เบนซ์ บี เอ็ม เรามีนะคะแล้วก็พวกรถ Honda Toyota Honda Accord เอ่อ Toyota Camry เรามีนะคะอีโก้คาร์ก็จะมี Vios Yaris เอ่อ City นะคะ Vios Yaris City มีหมดเลยอ่ะมันให้พูดอ่ะน่าน่าจะกระบะมีหมดนะคะกระบะแคปเตี้ยแคปสูงเอ่อสี่ประตูเตี้ยสี่ประตูสูงนะคะรถตู้ทึบรถตู้เย็นรถหัวเดี่ยวเรามีหมดนะคะตอนนี้คือที่ไม่มีเลยนะอันนี้ขอพูดที่ไม่มีน่าจะง่ายกว่านะน่าจะเป็นรถตู้ที่ยังไม่มีเข้ามานะคะแต่กำลังจะมีเข้ามาเร็วๆนี้เดี๋ยวรอดูว่าเป็นรถตู้คันไหนนะคะเอ่อกระบะก็มีแคปเตี้ยแคปสูง
กระบะ กระบะ
Ford Toyota Isuzu เอ่อมีทุกแค่ทุกรุ่นนะคะลองเข้ามาดูกันก่อนได้ค่ะ
รีโว เยอะมาก เดี๋ยวจะออกรถสักคันเนี่ย ต้องทำยังไงบ้าง
อ่ะ ขั้นตอนเลยนะคะขั้นตอนการที่จะเข้ามาซื้อรถดูรถนะเดี๋ยวฝนพูดเป็นขั้นตอนคร่าวๆให้ก่อนละกันนะคะเริ่มแรกเลยลูกค้าเข้ามาดูรถก่อนนะคะเข้ามาดูรถก่อนได้ที่รถบ้านเฮงเฮงสองเนาะชอบคันไหนแบบไหนราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเข้ามาดูรถก่อนนะคะตกลงราคากันได้แล้วตกลงรายละเอียดกันได้แล้วนะคะก็จองค่ะมีการจองเนาะจองเสร็จจัดไฟแนนซ์หรือว่าจะซื้อสดก็อันนี้แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้าเลยนะคะแล้วก็พอเรื่องผ่านไปหมดแล้วก็จะเป็นการส่งมอบนะคะส่งมอบรถให้นะคะก็จะประมาณนี้คร่าวๆสี่ขั้นตอนประมาณนี้นะคะดูจองจัดส่งค่ะ
ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึง อ่ะ อันนี้จะมาถาม คุณสมบัติการจัดไฟแนนซ์
คุณสมบัติของการจัดไฟแนนซ์นะคะตอนนี้คือที่รถบ้านเฮงสองเนี่ยมีไฟแนนซ์หลายที่มากเลยนะคะมีทุกทุกแทบจะทุกแบงค์เลยนะคะแล้วก็มี leasing ที่รองรับด้วยคุณสมบัติของการจัดไฟแนนซ์ก็ต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปมีอาอาชีพที่ชัดเจนนะคะไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำค้าขายหรือว่าเขาเรียกอะไรนะ รับเหมาก่อสร้างอะไรก็ได้ที่ที่อาชีพที่มันตรวจสอบได้ใช่ค่ะแล้วก็รายได้ที่ชัดเจนหมายรายได้ที่ไม่ไม่ใช่ชัดเจนรายได้ที่มีที่มาที่ไปไม่ใช่ว่าเงินเข้าบัญชีมาสามหมื่นห้าหมื่นแต่ไม่รู้ว่ามาจากไหนอ่ะเออ
จะต้องมี รายได้ สลิปเงินเดือนออกง่ายมาก
สลิปเงินเดือนออกง่ายค่ะยิ่งสลิปเงินเดือนแล้วมีเครดิตเอ่อมีเครดิตคำว่ามีเครดิตหมายถึงว่ามีผ่อนบัตรนะคะผ่อนบัตรผ่อนรถผ่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยผ่อนตรงปกติอย่างเงี้ยโอเคเลยนะคะออกง่ายก็คือ เอ่อเซ็นเช้าเย็นออกได้เลยนะคะคุณสมบัติคร่าวๆก็จะประมาณนี้ค่ะ ต่อไป
อันนี้จะเป็นคำถามยอดฮิตของทุกคน
อืม
พี่ครับ แบ็คลิสต์ติดแบ็คลิสต์ออกรถได้ไหม
ติดแบ็คลิสต์ออกรถได้ไหมจริงๆอ่ะเห็นอยู่ <laughs> เห็นอยู่เยอะเลยนะที่แบบว่าติดแบ็คลิสต์ออกรถได้ใช้เงินเท่านี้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  เออถ้าจะให้พูดกันแบบไม่หลอกเนาะฝนฝนพูดแบบไม่หลอกเลยดีกว่าเอาตรงๆเลยดีกว่าว่าจริงๆอ่ะติดแบ็คลิสต์อ่ะมันออกรถไม่ได้นะคะ
เอาตรงๆอ่ะ อืม
จะออกได้เออมันมันมีนะ leasing ที่รองรับที่แบบว่าฝนฝนไม่รู้ว่าว่าที่อื่นเขาเป็นไงแต่แต่ที่เราอ่ะมันยังไม่มีนะคะก็คือติดแบ็คลิสต์ที่ออกได้เนี่ยก็คือว่าเอ่ออาจจะต้องเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะมีคนค้ำสมมติว่าเราติดบัตรสักสี่ห้าหมื่นแล้วกันมีคนอ่าไม่ได้จ่ายเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ก็อาจก็ออกออกได้แต่ต้องเป็นสลิปเงินเดือนเท่านั้นแล้วก็มีคนค้ำที่มีโฉนดบ้านโฉนดเป็นเจ้าบ้านหลังโฉนดอะค่ะแต่พอคำว่าเป็นโฉนดปุ๊บอะคนค้ำก็จะค่อนข้างหายากแล้ว
อืม ใช่
เอาอย่างนี้ถ้าอ่ามาที่ฝนเนี่ยติดแบ็คลิสต์ออกได้ไหมฝนจะตอบแบบนี้นะติดแบ็คลิสต์ออกได้ค่ะแต่คนติดต้องเป็นคนกู้ร่วมหรือคนค้ำเท่านั้นนะแล้วก็หาคนที่ไม่ติดมาเป็นคนซื้อหลักนะคะเพราะว่าคนกู้ร่วมกับคนค้ำเนี่ยจะไม่เช็คเครดิตเลยไม่ว่าคุณจะติดอะไรติดบัตรติดอะไรเงี้ยแต่แค่เราไม่ไปสถาบันการเงินที่เราติดแค่นั้นนะคะก็คือสมมุติว่าภรรยาติดแต่สามีไม่ติดก็เอาสามีมาเป็นคนซื้อหลักภรรยาเป็นคนซื้อร่วมได้ค่ะรวมรายได้ได้ค่ะเนาะเป็นคนกู้ร่วมหรือคนค้ำได้ละกันเนาะถ้าเอาเอาพูดตรงๆนะไม่หลอกกันค่ะ
ใช่ ติดเด็กอ่ะติดเด็กออกได้ไหม
เออติดเด็กก็ออกได้นะคะแต่ก็ระวังระวังหัวระวังห่างกันนิดนึงนะคะเนาะไปคำถามต่อไปค่ะ
อ่ะ ค้าขายอาชีพค้าขายเนี่ยออกยากไหม
อาชีพค้าขายจริงๆเนี่ยอาชีพค้าขายเป็นอาชีพที่ออกไม่ได้ยากไม่ยากเลยสำหรับฝนนะฝนฝนปั้นเคสมาค่อนข้างเยอะแล้วเป็นเป็นเคสที่แบบว่าเออคือ <laughs> ครูไม่เคยได้เคสง่ายบอกตรง
อืม
ก็คือค้าขายเนี่ยออกง่ายนะคะขอให้มีหน้าร้านชัดเจนไม่ว่าคุณจะขาย
ขายลูกชิ้นยังออกได้เลย
เล็กๆน้อยๆอ่ะเหมือนแค่มีโต๊ะตั้งอ่ะเออที่ฝนทำผ่านมาก็คือมีแค่โต๊ะตั้งกับกระทะอันนึงแล้วก็ลูกชิ้นประมาณสี่ห้าไม้นั่นแหละออกได้แล้วขอแต่
ใช่ ขายลูกชิ้น ไม้สิบบาท เขา
ขอให้มีเงินเดินบัญชีเงินเดินบัญชีน่ะสำคัญนะมันเป็นสิ่งที่แบงก์จะดูคุณอะถ้าคุณจะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้
ใช่
มีแต่เงินสดเข้าใจเข้าใจว่าการค้าขายบางทีเราอยู่ห่างห่างเขาเรียกนะธนาคารอ่ะไม่ได้ไปฝากแต่มันต้องมีเดินมั่งไม่จำเป็นต้องมีเงินนอนนะไม่จำเป็นต้องมีเงินนอนบัญชีสามหมื่นห้าหมื่นแสนหนึ่งเนี่ยไม่จำเป็นแค่เข้าสองร้อยออกร้อยหนึ่งเข้าห้าร้อยออกสามร้อยอะไรเงี้ยได้นะคะอาชีพค้าขายออกง่ายนะคะหนึ่งมีหน้าร้านชัดเจนสองมีเงินเดินบัญชีเท่านั้นนะคะจะเป็นร้านเล็กร้านใหญ่ฝนทำให้ได้หมดลองเข้ามาคุยกับฝนได้ค่ะ
ไม่ได้ ไม่ยากอย่างที่คิด
ไม่ยากไม่ยากลองดู ต่อไปคือคำถามอะไร
ต่อไป
อันนี้คือเหมือนคำถามจากทางบ้านปะหรือว่าคำถามจากทางเรา
ใช่คำถามจากแบบ เอ่
<laughs> จากประสบการณ์ใช่ที่ที่เราเจอมาแล้วเราก็จะมาคุยอย่างเงี้ยเนาะ
อลูกค้าจากประสบการณ์ที่ รายได้เท่าไหร่ กับการจะมีรถสักคันหนึ่งผ่อนรถสักคันหนึ่งเนี่ย
อ่ะรายได้เท่าไหร่ที่จะผ่อนรถได้ใช่ไหมเอาง่ายๆแบงก์จะดูรายได้ของเราอะค่ะก็คือสองเท่าตีคร่าวๆนะประมาณสองเท่าจากยอดที่จะเราจะผ่อนเช่นจะผ่อนรถ
อืม
ห้าพัน ต้องมีรายได้ หนึ่งหมื่น นะคะเพราะว่าเขาก็จะดูว่าเออคือสมมุติว่าเงินออกมาหมื่นนึงคุณต้องมีค่าใช้จ่ายของตัวคุณอะประมาณสัก
อืม
ห้าพัน ผ่อนรถห้าพัน
อืม
อันนี้รอดพอไปได้ไปได้นะคะหรือว่าถ้าจะผ่อนรถ แปดพัน ก็นั่นแหละคูณสองเข้าไปรายได้สัก หมื่นหกพัน นะคะฐานเงินเดือนรวม โอ ที นะคะได้เลยนะคะอ่าไม่ใช่ไม่ใช่เงินเดือนเดียวนะเงินเดือนรวม โอ ที ได้เลยค้าขายก็นั่นแหละวันนี้คุณขายข้าวได้วันละพันเนาะตีซะว่าวันละพันหักลบกบหนี้แล้วหักลบต้นทุนแล้ววันละพันรายได้ สามหมื่น ผ่อนรถ หมื่นห้า หมื่นสี่ ได้ค่ะไม่มีปัญหาเนาะข้อคิดง่ายๆเลยถ้าเรามีรายได้เท่าไหร่ก็สองเท่าจากค่างวดที่เราจะผ่อนคร่าวๆนะคะถ้าอยากรู้ว่าค่างวดเท่าไหร่รถคันนี้อะไรก็ลองเข้าทักเข้ามาหาฝนได้นะคะเดี๋ยวฝนลองคำนวณให้ว่าเออพี่สนใจรถคันนี้ราคา
อืม
เท่าไหร่แล้วถ้าจะตกผ่อนงวดเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้ผ่อนยาวได้ถึงแปดสิบสี่งวดนะคะก็คือถ้าสมมุติเจ็ดสิบสองรายได้ไม่พอเราก็ยืดไปแปดสิบสี่นะเอาให้รายได้มันพอนะก็ลองเข้ามาถามว่ารายได้เท่าไหร่นะคะเอ้ยค่าค่างวดเท่าไหร่จะได้คำนวณรายได้ให้เอ้ยจะได้คำนวณให้ว่าพอไหมเนาะถ้าไม่พอก็อ่ะขอลดราคาหน่อยอ่ะก็ได้นะอืม
อืม อืม แต่ก็เบื้องต้นก็
รายได้สองเท่าใช่ปรึกษาลองเข้าปรึกษาไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าแบบอุ้ยฉันขายเออฉันขายแบบ
ปรึกษา คุยกันใช่ ใจดี น่าดุใจดี
เออเงิน <laughs> ไม่ต้องกลัวว่าแบบว่าอุ้ยพี่ร้านเล็กพี่ขายได้เท่านี้พี่ไม่ต้องกลัวเลยนะคะคือเข้ามาได้เลยอันไหนที่ทำให้ลูกค้าได้ลดเนี่ยอันนี้ฝนทำทุกวิถีทางอยู่แล้วเนาะไปไปคำถามต่อ
ใช่ โอเค ปั๊บ
ใกล้หมดยัง <laughs> ไม่เหนื่อย
เหนื่อยยัง
ตอบได้
ดูดูรถอะไรแล้ว การ ต้องจองไหม วางมัดจำจองเนี่ย การจองรถจองรถ ต้องต้อง
เออ
ต้องโอนเงินจอง ต้องจองไหม
ถามว่าอ่ะอันเนี้ยก็คือมีเข้าใจนะว่าในยุคสมัยเนี้ยมิจฉาชีพมันเยอะแล้วแล้วดูในเพจในกลุ่มรถอ่ะก็คือจะลงกันบ่อยมากเลยว่าพอเป็นเซลล์จริงๆเนี่ยมีที่รถจริงๆอยู่หน้ารถจริงๆเนี่ยไม่ค่อยจองนะคะส่วนใหญ่จะไปพลาดจองกับมิจฉาชีพ
ใช
ที่ไม่ได้เงินเนาะที่ที่มันพูดนิดเดียวอ่ะเออแล้วก็โอนจองกันไป
่
แต่ถ้าถามฝนนะคะ ในการที่ฝนเป็นเคยเป็นเซลล์ป้ายแดงมาก่อนนะคะ แล้วฝนก็มาอยู่มือสองเนาะถ้าเป็นตอนป้ายแดงอ่ะฝนจะไม่ตื้อให้ลูกค้าจองเลย เพราะว่าหนึ่งรถอ่ะมันมีหลายคัน
อืม
รุ่นหนึ่งสีหนึ่งอ่ะมันผลิตปีปีมันผลิตล็อตหนึ่งอ่ะสมมติว่าสีแดงรุ่นเนี้ยร้อยคันสองร้อยคันสามร้อยคันใช่มันเยอะมาก
มันเยอะมาก แล้วมันมีหลายสาขา
แต่รถมือสองเนี่ยหนึ่งหนึ่งจริงๆเออรถมือสองเนี่ยมันมีแค่คันเดียว ต่อให้เป็นสองคันรุ่นเดียวกัน ปีเดียวกันมันก็ไม่เหมือนกัน
มันก็ไม่เหมือนกัน
อาจจะไม่เยอะไม่น้อย สภาพช้ำไม่ช้ำสภาพอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนกัน
ใช่
และหนึ่งรถมีคันเดียวไม่พอรถหนึ่งรถหนึ่งคันที่ฝนมีเซลล์หกคน
ไม่ จริงๆต้องพูดว่า ความชอบของเราเราชอบรถคันนี้แต่ว่าการขายมันมีหลายคน
ใช่ อ่าอ่ะก็นั่นแหละก็คือรถหนึ่งคันเนี่ยก็คือเซลล์หลายคนเนาะทุกคนอยากขายรถสวย ทุกคนอยากขายรถดีเนาะก็ก็ถึงให้ลูกค้าจองไว้นะคะ จองเพื่อล็อกสิทธิ์เอาไว้นะคะว่าหนึ่งเราจองเป็นลำดับแรกนะเพราะว่าพอเราจองเป็นลำดับแรกเนี่ยก็ต้องให้สิทธิ์เราก่อนนะคะ
จัดไฟแนนซ์
ไม่ว่าเราจะจัดไฟแนนซ์หรือว่าเราจะซื้อสดเนาะก็คือรถคันนั้นก็จะเป็นเราลำดับแรกนะคะ คือมันจะไม่เหมือนมือหนึ่งที่มีรถหลายคัน มือสองเนี่ยมันมีคันเดียวก็คือถ้าชอบปุ๊บก็คือขอให้จองไว้ก่อนนะคะ
อืม
ซื้อไม่ซื้อจัดไฟแนนซ์ผ่านไม่ผ่านค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ
เนี้ยคือบอกให้ลูกค้าเข้าใจ
ใช่เพราะสาเหตุที่ทำไมว่าเฮ้ยทำไมเซลล์ต้องมาบังคับให้จองวะ
เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะกลัว เพราะว่าตอนเนี้ย
เออใช่
มิจฉาชีพเยอะมาก
ใช่มิจฉาชีพเยอะแต่ของฝนเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยฝนมีหน้าร้านชัดเจนมีเพจชัดเจนติดต่อได้นะคะไม่หายไปไหนเบอร์เนี้ยใช้มาเกือบสิบปีแล้วมั้ง
เราไม่ใช่มิจฉาชีพ
<chuckles>
เราอาชีพขายรถ
ใช่ก็คือต้องต้องคำนวณนิดเออต้องเขาเรียกว่าต้องนิดนึงอ่ะต้องจองนิดนึงอย่างอ่ะพูดถึงพูดแล้วก็ขอพูดเรื่องนี้เนาะเหมือนเรื่องราคารถอย่างเงี้ยราคารถทำไม
อ่า อืม อืม
ทำไมถึงคนถึงไปจองมิจฉาชีพเพราะว่าราคารถมันถูกถูกมากถูกแบบว่า
ถูก พี่ครับ
รถคันเดียวกันเออไม่ไม่คันเดียวกันรุ่นเดียวกันปีเดียวกันเลยสมมติว่าฝนขายสี่แสนมิจฉาชีพมันขายสองแสนบางทีอ่ะพี่ต้องเข้าไปดูในราคากลางด้วยว่าความเป็นไปได้อ่ะหุย
แสนห้า ใช่ ความเป็นจริง
มันมันจะได้เหรอวะสองแสน
<clears throat> อยากได้รถปีใหม่ แต่ราคารถไม่ถึงแสน
ไม่ได้
อะไรอย่างเงี้ย
มันอาจจะเป็นรถที่แบบว่า
<clears throat>
จมน้ำมาหรืออะไรคือเข้าใจอ่ะเราเราอาจจะดูว่าราคาแบบราคาเรามันสูงแต่ทำไมคันนี้ราคามันถูกคือรถมือสองอ่ะเออ
ราคามันมีราคากลางของมัน
รถมือสองเนี่ยมันมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีหลายอย่างนะที่ต้องดูหนึ่งเลขไมล์เลขไมล์เยอะน้อยอ่าไมล์แท้ไหมสภาพรถเป็นยังไงเข้าศูนย์ประวัติเช็คศูนย์ประวัติรถเออสภาพความช้ำภายนอกภายในบางทีดูแต่รูปอ่ะมันไม่ได้นะฝนอ่ะพยายามพูดทุกคลิปเลยว่าเข้ามาดูรถก่อนพี่ถ้าว่างจริงๆเนี่ยกัลปพฤกษ์บางแคเองเข้ามาดูรถก่อนเนาะอยากให้ลูกค้าเห็นรถก่อนจริงๆหรือถ้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็วิดีโอคอลได้นะคะแต่เดี๋ยวนี้เออเดี๋ยว
ประวัติรถ โทรโทรการโทรสำคัญที่สุด
ใช่เดี๋ยวนี้โลกมันเปิดแล้วเนาะพี่วิดีโอคอลเข้ามาได้เลยตอน่ไหนก็ได้เพราะว่าฝนอ่ะเป็นเซลล์ประจำฝนอยู่ที่รถทุกวันอยู่แล้ว
ใช โทรวิดีโอคอลเนี่ยเห็นรถจริงตัวจริง
ใช่หรือว่าเฮ้ยเออน้องฝนทำถ่ายคลิปให้พี่หน่อยได้ไหมพี่บอกเลย
ใช่
พี่อยากเห็นห้องเครื่องฝนถ่ายห้องเครื่องพี่อยากเห็นภายในฝนถ่ายภายในพี่อยากเห็นเลขไมล์ฝนถ่ายเลขไมล์
เห็นใจได้ไหม
ใช่เห็นใจไม่ได้ค่ะเห็นใจไม่ได้เนาะอ่ะก็ประมาณนี้เนาะพูดแล้วพูดเรื่องจองแล้วก็ยาวอ่ะไปคำถามต่อไปค่ะอืม
<laughs> โอเค
อ่ะคำถามต่อไปค่ะ
อ่ะผมอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย ผมจะออกรถเนี่ยผมต้องทำยังไง
อืม ลูกค้าหลายคนนะ อ่าแปดสิบ
ผมไม่ผมไม่มีเวลามาแบบมาดูรถอะไรอย่างเงี้ย
เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ของรถบ้านเฮงสองเนี่ย ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด เชียงราย สงขลา ปัตตานี สุราษฎร์
ตาก
เออ ตราด อะไรเงี้ย เยอะแยะหมดเลย
นคร
ทำไมถึงกล้าออกรถกับเรา หนึ่ง เรามีหน้าร้านที่ชัดเจนนะคะ อ่ะ อยู่ต่างจังหวัดจะออกรถต้องทำไง หนึ่ง คุยกับฝนก่อน ทักแชทเข้ามากดช่องแชทเข้ามาหาฝนก่อนนะคะพี่แจ้งเลยว่าพี่อยู่จังหวัดไหน
ใช่โทร
แล้วก็โทรคุยกันเนาะ โทรคุยกันจะได้แบบว่าไม่โดนหลอกเนาะ โทรคุยกันปุ๊บ พี่อยากดูรถเหมือนที่ฝนบอกไปนะคะ อยากดูรถจุดไหน คือฝนอาจจะส่งรูปให้ก่อนเบื้องต้นนะคะ พี่อยากดูรถจุดไหน
อืม
อยากให้ฝนถ่ายคลิป
อืม
หรือว่าจะเปิดเป็นวิดีโอคอลกันก็ได้เลยนะคะ ฝนทำให้หมดเนาะ
อืม
พี่ดูรถพี่โอเค
อืม
คุยกันแล้วพอใจตกลงชอบนะคะ ไม่ว่าจะชอบเซลล์หรือว่าจะชอบรถนะคะ
<laughs>
<laughs> ไม่ว่าชอบเซลล์หรือชอบรถนะ โอเคแล้วปุ๊บเนาะ จองเหมือนขั้นตอนแรกที่ฝนบอกนะคะ พี่จองเข้ามาก่อน ฝนไม่เอาจองเยอะ พี่ไม่ต้องมาจอง ห้าพัน แสนหนึ่ง หมื่น หมื่นหนึ่ง พี่ไม่ต้องจองเยอะพี่จองฝนแค่
อืม
หนึ่งพัน ถึง สองพัน ตามราคารถเนาะตามสมเหตุสมผล
แล้วก็คุยกัน
ไม่ใช่พี่ดูเบนซ์สองล้าน พี่จองหนูแค่พันเดียวอ่ะ หนูไหว้ละ
<laughs> ทุกอย่างมันต้อง
เนาะ เออ
องค์ประกอบ
เออ ใช่เนาะ ก็อ่ะพี่จองเข้ามาปุ๊บ ถ้าพี่ซื้อสดก็คุยกัน ถ้าให้ฝนโอนให้ โอนจองมา อ่า ก็ ก็คือต้องจ่ายราคาเต็มก่อน
ใช่
หรือว่าจ่ายครึ่งนึงก่อน อันนี้แล้วแต่เคส by เคสนะคะ คุยกัน หรือถ้าจัดไฟแนนซ์พอพี่จองแล้วใช่ไหม ฝนจะมีไฟแนนซ์พื้นที่อะค่ะ วิ่งไปเซ็นให้ทุกที่เลย ไม่ว่าพี่จะอยู่จังหวัดไหน พี่ไม่ต้องกลัวเลย พี่รออยู่ที่บ้าน รอแต่งตัวรออยู่ที่บ้าน เซ็นเอกสารเนาะ เอกสารเดี๋ยวฝนบอกว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง อ่ะ เซ็นเอกสารปุ๊บ พี่รอ สามถึงห้า วันนะคะ ไม่นับจากวันที่เซ็น ไม่รวมเสาร์อาทิตย์วันหยุดนะคะตะเลิกนะคะ ผลไฟแนนซ์ออก น้องฝนเก็บงานให้นะคะ น้องฝนว่า <laughs> พูดไปพูดมาก็เด็ก
เอ้ย ไม่ก็ก็คือ
ฝนเก็บงานให้เก็บงานเรื่องตัวรถให้ก็คือว่าเออเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คแบตเช็คแบตเออเช็คแบต
น้ำมันเครื่องเกียร์เช็คแบตอะไรอย่างเงี้ย
เช็คระบบแอร์ ระบบไฟ เช็คความพร้อมตัวรถฝนทำให้หมดนะคะ เก็บริ้วรอยนู่นนี่นั่นเนาะ
แอร์เย็นอะไรอย่างเงี้ย
แอร์เย็นไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ เก็บรถให้นะคะ
รายละเอียด
ถ้าไม่สะดวกขึ้นมารับเอง ก็ไปดูคลิปต่อไป เออ ไปไปดูหัวข้อต่อไปว่ามันเป็นยังไง
โอเค
โอเคค่ะ อ่ะ
อ่ะ
มาถึงลำดับสุดท้ายของการออกรถ
จบแล้ว
จบแล้วเนาะ ก็
ส่งรถ
ดูรถ จองรถ
เรื่องการ
จัดไฟแนนซ์แล้วคุยแล้ว
ส่งรถ
ต่อไปส่งรถ
ขับไปส่งกับสไลด์ออน
อ่ะ ส่งรถนะคะ ก็เนาะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดไม่สะดวกขึ้นมาเลย ไม่สะดวกขึ้นมารับเลย
อืม
ทางฝนนะคะ มีบริการส่งรถให้ทั่วประเทศไทยอยู่แล้ว อาจจะเป็นการ
เหนือยันใต้อ่ะ
เหนือยันใต้นะคะ อาจจะเป็นการขับไปส่ง ส่วนใหญ่เลยฝนบอกตรงแล้วส่วนใหญ่เป็นการขับไปส่งนะคะ เพราะว่าเออ ก็ไม่ ก็ไม่ได้เอากำไรเยอะอะไรเงี้ย จะเป็นการขับไปส่งนะคะ แล้วก็หรือว่าถ้าลูกค้าอยาก เอ่อ เป็นขับสไลด์ขึ้น เป็นขึ้นรถสไลด์มาได้ไหม
ไม่บางที เบนซ์หรือ บี เอ็ม หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าอาจจะเป็นขึ้นรถสไลด์ไปอันนี้ก็ก็คุยกันอีกทีหนึ่งนะคะเรามีบริ่การส่งก็คือเหมือนที่พี่เซ็นไฟแนนซ์เลยพี่เซ็นหล่อๆที่บ้านเซ็นสวยๆที่บ้านก็คือยืนรอรับรถสวยๆหล่อๆที่บ้านได้เลยนะคะทั่วประเทศไทยค่ะประเทศในประเทศไทยพอเนาะนอกประเทศอย่าพึ่งเดี๋ยวกำลังทำเรื่องอยู่นะคะเออก็
ใช มีสไลด์ออน
ประมาณนี้นะคะการส่งรถค่ะ
จบแล้ว
อ่ะปิดท้ายนะคะก็
ฝาก
ประมาณนี้สำหรับการออกรถนะคะขั้นตอนต่างๆไขข้อข้องใจนะคะเดี๋ยวถ้านึกอะไรได้แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปอีกนะคะก็เหมือนเดิมค่ะรถบ้านเฮงเฮงสองนะคะรถสวยคุณภาพดีและขายแพงไม่เป็นค่ะเราขายถูกนะคะ
รถดีขายแพงไม่เป็น
<laughs> อ่ะประมาณนี้นะคะถ้า
อืมรถดีทำเอาข้าวอร่อย
ชอบกดไลค์รักกดหัวใจนะคะแต่ถ้าชอบรถนะคะกดตังมาซื้อค่ะ
เย
จบเย็้หวานเจี๊ยบ
เจี๊ ยบ